มันเป็นนันโตโตวดวงเนาะนี่บ่าวหน้าพันหยาดได้บ่าวหน้าพันยา,นา,นาน้นี่พันห <c oughs> าโอ้โหเห็นไหมเรื่องๆแต้แมหัวนีพี่น้องมันก็คือบองแกบแหละพี่น้องขนาดเลยเนาะ

เบาพี i, ่น้องเอ้มาหาขุดเบาเนาะว่าสิได้หรือบ่อพี่น้องเอ้ว่ามันจิมีโตหรือบ่อเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มันจะหอดเดือนทองเดือนช้ามเลยพี่น้องเอ้นะกลับถักทายสบายดีเด้อพ่อเมีพี่น้องมาพอกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้กับสองวาววังคือโตพี่น้องเนาะมาหา ขุดบ่กอเก่าเนาะมันหาว่ามันชิมเป็นนางหรือบอกรอยเนาะปลาชีลองขุดเบิ้งพี่น้องเลยแต่ว่าปีนี่ชิมนี่ลายหรือบ่เบาเขาแต่ว่าแต่ว่าพีไก่เนี่มีลายอยู่กลัวพี่น้องเยแต่ว่าปีนี้เห็นว่างัวควายเป็นกระปอยหลาแน่พี่น้องเนาะ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະໄປເບິ່ງໄປຊົມນໍາຄັນພີ່ນ້ອງເອີໄປພີ່ນ້ອງາທນານີ້ໄປເນາະເພາະວ່າມັນແດດກຮ້ອນເນ້ອຍລົມກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍເພາະວ່າມັນລົມອົໜາວເນາະເນາະທນາກກວ້າງດີພີ່ນ້ອງເອີຍາຊິມບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເົາກໄດ້ປີນີ້ກບໍ່ວງກລງ เลิ่มออกมาพี่น้องมากับอันเบาหน้าเพิ่นเบาหน้าพนยางไปตามหลังพี่น้อยเนาะแบาวังหนว่งยางไปก่อนพี่น้องลงปรับพอปรับหน่อยเอบาวนีน่รอวหจัดแ,แต่มันออกแล้วเนาะ หัวเอง่างหร่นี่อยู่นี่าไหร่นี่นแหละหโอ้โอ้อ้ใช้คือชิออออบ a มีแหละเท่าไห่นาะจังเซีนี่ ว่ามันนี่มันต้องตันเนาะแต่ว่ามันเป็นหูจงปงเลยพี่น้องเลยรีตอพี่น้องเลยน้องา่ะค่อยม่อยู่ใช้ขวอตัวอะไรอีกขวอทุกคนเดียวโอ้ไก่นาอ มากับเบาหน้านพีนา่นะ้องเนาะมาหาเบา,าพีนา่น้องอยู่พีก่ก็มีชองสามผุยห,หน่า,าจัดไป,ไปทาองนัืนก่อนท้างนีนก็มีไก็เห็นอยู่ นขนะามไปอีกท่งหนึ่งพี่น้อ,เองเยเพราะว่าระวังกับขามห่วยมากเลยเลยมาเปิดคลิปอยู่บนทงหน้ากวางเลยพี่น้อ,เองเยเนาะอย่างฮาหลอดอยู่ฮาหลอดค่วยอย่ายยพี่น้อ,เองเย แห้งๆเลยพี่น้องอากาศแดดพี่น้องเบาหนาันยางหล่อเบิ่งทางนั้นเนาะเป็นแข็มหัวยพี่น้องกบหมักมีกกใหม่หลายหน่อยเนาะ ันจอยากแน่ผ <t ừ S 1> <t ừ> ิห uh, น <fucking 150> <funny> ่อยเนาะเพราะว่ามันก็มีบ่อลายผิหน่อยอยากแน่ไปได้เห็นเท่ากับคอยพูดไปพี่น้อย เอาเลยตัวนี้คือิแมนนิดเนีองควายญ่าอยั่เลยนี่นนี่แม่อะไแม่แะไพี่เนาะเดี๋ยวระวังจะขุดเบิองพี่เนอะนี่เนาะความชิ้งยังอยู่บ่ chắc nhanh chắc bò 打一枚，你看这个。

นี่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่มันตั้นไว้พี่น้องมีแต่ดินเนาะมันตั้นพี่น้นองเลยหู้ก็อยู่ในอี่เปนแล้วพี่น้องไปซ้ำชกหาหู้ได้เนี่ยโอ้มันธรรมดาพี่น้นองเลยนะระวังใช้รองคดต่ออีกวฉีิมีจักหน่วยพี่น้นองเลยคุมนี่ให้เบาหน้าพันจกพี่น้นองเลยรวังแขนฉันเนาะจกบ่เท้าพี่น้อง lòng vườn lòng vườn ốc thật là nuôi không biết chắc nuôi ừ, nuôi nhảy cả nạn nó ồn lăng ช่องหน่วยแล้วเนาะสามมุนมาจากใส่กระสอบจักแล้วโอ้ลึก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 โอ้สี่ช่งสามกันไงเนาะเดี๋ยวก็สามกันแล้วโอ้โหอ่อนเลยบังแม่มนยมเลย กำลังเห็ดประจัยอะไยมันเห็ดอันแข็งเโื่อนสิบบดทึงเลยเด้อหกหน่วยปุ๊บอ้บ่ทึงเลย À. <laughs> Chết nhập nuôi này mhm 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 Ô ta ta mhm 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 đi mhm đòn. mhm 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 8 rồi mhm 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 Ừ. <Phía đoạn>. <cười> <cười> cậu à, tình hình một thân <laughs> bên à, chắc mày Nhàng đi, đi vừa bật là chặt bừng bừng <laughs> ลัก <c oughs> บดทึนคือ <c oughs> เห็น <c oughs> มแ,แม่มีแด้แม่มหนึ <c oughs> ่ง <c oughs> เอาออกมาเลยลูกแม่มัมนบดเึ่งนะ

bọ thưng ô lật là cái đỏ sẽ là bầu cái này bên nó họng ở cái thung chụp đang เกาลูกพี่น้อง oh. แบบเดียวเลยเกาลูกเลยพี่น้องเอ้ลองปีบด้วยเนี่ยน, <c oughs> นี่จะมีโตแม่พี่น้องแม่มันเนาะพี่น้องเอ้แม่มัน,มน,นพนอม,ม,ม,นมันทำความสะอาดอันลูกมันดิอ่ะพี่น้องเอ้เนาะเดี๋ยว มาเปิดให้เบิงว่ะมันเป็นหนังแล้วบอเนาะเดือนนี้มาลุ้นกันพี่น้องเอ้จะแก้ให้เบิงพี่น้องอย่าจะเป็นดวงกลัวเฮ้ยเป็นดวงพี่น้องเลยโอ้พี่น้องเอ้พี่เห็นบ่โตอ่ะโตเรืองๆนี่โอ้ขนาดเลยพี่น้องเอ้ Mình cắt vầy, nó, Đây, phía nào. mày mây mà bố. Màu mây có gì? Nó, nó này có đấy. <laughs> ngay đây, này, này. À. Mình, hên bố. Ồ, ừ, nào ใหญ่เลยนี่เห็นป่มันเป็นโต้ไงกับโบเห็นแจ้งป็นใดเนานะเครัดเนาะนมันเป็นนันโตโตวดวงเนาะนี่เบาหนาพันหยานได้เบาหนาพันเนี่ยนี่หยาดมันโคตเนาะ เรื่องแแต้มหัวเป็นองเมันก็คือบงแกนบ่แหละปีนน่องขนาดเลยเนาะไปพป่น้องเลยไปเบื่อควายไหมเป็นนองออยู่แล้ว ลาอยู่พี่น้องปีนี้แต่ว่าเฮาจะบ่ขุดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิได้เนาะเอาขุดติ่มไปว่ามันยังบ่ทันแ เลยพี่น้องเลยเน no? าะแต่ว่าเรา,าจะขุดไปต่อกันได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเ้าก็ใช้ได้อยู่ดิใช้ได้ดมันยังอ่อนเอาชิากินกับกนบ่เป็นพี่น้องเลยกวขีว้มันยังลายอยู่ช่วงนี้เนาะเบาหน้าเมันกำลังมากยางมากพี่น้องเลยเป็นว่าขุดบัวอะไรพี่น้องมันยังแต่เป็นนา,นางานะครับ ายพันวัเนาะก็เลยบ้ได้พี่น้องเลยนะพี่น้องเลยบ่าววังกาจิคอล่าเพียงชำน้พี่น้องเลยคลิปหน้านะ,นะยังคอยพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดีเด้อ